ໂອ້ ຈັດການເລີຍບາດນີ້. ໂອ້ ໝາກນາວຕັ້ງຫຼາຍເນາະ ໝາກນາວເພິ່ນເນາະ. ບໍ່ແມ່ນເກັບເອົາ ບໍ່ແມ່ນລະດັບກະເປົາໜຶ່ງບໍ່ຈັກຈັ່ງຊິເບິດເນາະ.
ເກັບເອົາເຕັມກະເປົາ.
ຫຼາຍເດ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີແຕ່ໜ່ວຍສ່ຳໝາກກ້ຽງ ໝາກກ້ຽງນີ້ເນາະ.
ໂອ້ຍ ມັນໝາກແຕງໂມ.
ບໍ່ ໝາກນາວ ບໍ່ແມ່ນໝາກແຕງໂມ.
ໝາກສົ້ມໂອບໍ່?
ໝາກສົ້ມໂອ ໝາກໂມ ໝາກມີ້ເດ້ນີ້ເດ້. ເອີ ຈຶ່ງໄດ້ແນວມັນເນາະ ໄອ້ສັນເນາະ.
ກໍໃຫ້ລາວຕອນກິ່ງໃຫ້.
ນີ້ໆໆ ເດ້
ຢູ່ເທິງ
ເດ້ ຢູ່ລຸ່ມນະ.
ໂອ້ຍ ມັນເນົ່າລະ.
ເນົ່າຈ້ະບໍ່?
ເອົາຕິດເອົາໃໝ່ນີ້ແຫຼະ ຊິໄດ້ໂຕມັນຫຼົ່ນຊິຫຼາຍ.
ໂອ້
ອໍ ເບິ່ງແນ່ ມັນຢູ່ເທິງ.
ໂອ້ ຢູ່ເທິງພຸ້ນນະ.
ງາມເນາະ. ໂອ້ ໂອ້ຍ ງາມເລີຍຢູ່ເທິງນະ. ເອີ ໂອ້ ພໍ່ໃຫຍ່ວ່າເອົາເດີ ໝາກນາວເດີວ່າ.
ບໍ່ບອກຂ້ອຍໃກ້ ໃກ້ໆ ມັນຄົນເອົາໄປຕົ້ນ.
ເອີ ບໍ່ ຊິກົດເອົາຕົ້ນມັນພຸ້ນ ວ່າຊັ້ນນັ້ນກໍເດັກເນາະ. ຢາກເອົາຕົ້ນມາໃຫ້ພີ່ນ້ອງ.
ນະ ເອົາໄມ້ມານົກ ນົກໆ ໄອ້ນະ ສອງໝາກເຫຼືອງ ເອົາໄມ້.
ໝາກນາວເພິ່ນພຸ້ນ ປາດໂທ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ດົກສ່ຳ ເຈົ້າວ່າໝາກນາວໄທບໍ່ຈັກເນາະ ນີ້ເນາະ.
ເອີ ໝາກນາວໄທ.
ໝາກນາວໄທ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຫັນບໍ່ ຮະ ກິ່ງໄປແລ້ວພຸ້ນ. ໂອ້ ງາມຄືໝາກກ້ຽງ. ໂອ້ ໄປແລ້ວພຸ້ນ. ໂອ້ ໂຕ
ເບິ່ງ ເບິ່ງ
ຊິສຸ
ເກັບເລີຍເນາະ.
ໄປຊັ້ນຊິສຸແລ້ວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ພີ່ ສະໜຸກມາຕ່ອຍບ່ອນມັນສຸກພີ່.
ໄປຊັ້ນບໍ່ແມ່ນເອົາໄປຂາຍ ບໍ່ໃຊ່ຊັ້ນ. ລະວັງເດີ ລະວັງ ລະວັງເດີນີ້ ໄປຊັ້ນ ນ້ຳມັນໄດ້ ລະວັງເດີ ເຈົ້າໄປສຸນີ້ ມັນສຽບ.
ພີ່ນະ ຫຼົ່ນລົງມາ ໄຫຼລົງມາຊິ.
ໄປສຸເອົາເດ້ ບໍ່ແພ້ລາວນີ້ບໍ່ ເບິ່ງ ເອົາຈະແພ້ແລ້ວ. ແຕ່ຕົວໄຊຊະນະ ຕົວໄຊຊະນະ.
ເກັ່ງເລີຍເນາະ ອາຈານເນາະ ເລື່ອງເອົາໝາກນາວນີ້ເກັ່ງເລີຍ. ສົງໄສເປັນ ອັນນ່າ ສົງໄສເປັນມືຜີນາກຢູ່ເນາະ ມືຜີນາກ ໝາກນາວເດ້ ເອົາໝາກນາວເດ້ ມືຜີນາກ. ມາເບິ່ງພໍ່ໃຫຍ່ກ່ອນ.
ໄປ
ຜູ້ໃດເດ້ໂທມາບໍ່ມັນນີ້ເນາະ.
ໄປມາຫຼິ້ນນຳແດ່ ມາຫຼິ້ນນຳແດ່.
ຜູ້ໃດໂທມາເດ້ບາດ.
ໂອ້ຍ ອັນຢູ່ພຸ້ນນັ້ນ ຝາກກາເຟມາໃຫ້ກິນແດ່ນາ ຈັກຫໍ່ຈັກໃດ ກາເຟມາແດ່ຈັກຖົງ. ຝາກມາທາງອອລະຊິດນະ ຈັກຫໍ່ຈັກຖົງມາໃຫ້ແດ່. ຝາກມາໂລດ ຝາກມາວົງວຽນໃຫຍ່ເຊໂນນີ້ ວົງວຽນເຊໂນນີ້ນະ ມາໃຫ້ແດ່ຈັກຖົງໜຶ່ງ.
อยู่เชียงขวางคุณ
โอ้ FC อยู่เชียงขวางบ่พ่อใหญ่
เออ
กินกาแฟเนาะพ่อใหญ่เนาะเนาะ
ตามข่าว ตามข่าวนะ
จับไก่จะบ่พ่อใหญ่บัดนี้
จับให้เราจับเอาเองแล้วเราจะได้
โอ้พ่อใหญ่บ่ได้ขี้ถี่เนาะพ่อใหญ่เนาะ
โอ้
อ๋อผู้แฉกผู้ชาวอยากได้เอาให้เนาะพ่อใหญ่เนาะ
ไก่เนาะ เนาะ
เออผู้มักนาวกันเนาะจะมาเกี้ยงพ่อพี่น้องเอ้ย
น้อยบักไง
ตายเลย เอาชัด
ฮะ
มาได้ไหมจับเอาได้ไหมไก่นะ
มาถึงแล้ว เอาไก่แล้วได้ไปเลย
ไก่ ใช่
เออมีห้องเบียบๆไปจังบัดนี้เนาะ เฮ็ดเอ้ยฉันว่า
บ่ได้ มันจะเลย
นี่เราเกลือเลย โอ้เราเกลือเลย
เดี๋ยวกูทับสองเลยได้สิเด้อ ว่าเจ้าจะได้สอง
จับไก่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอ้ยฉันสิขอไก่กับพ่อใหญ่
อ๋อเจ้าคือไฟแม่คอยโหยมาใกล้เจ้านี่ จะไปพุ่นหูลูกไปพุ่นหู ค่อยบ่เคยจับตะเกียบมันยาก
บ่ได้ซ้ำบัดนี้
บ่ได้ เราสิไปไม่ได้นะคนโอยจะใกล้มันจะไปกินใกล้ๆเจ้าแล้วเจ้าก็จะคุกเอาเจ้านั่งลง หันหันหัน
ไก่มันจะเงาเลยบ่ ไก่เจ้าเงาหรอก
ฮะ
เงาแล้ว
ไม่ใช่
เด้อไก่เงา
บ่เงาได้เป็ดสีบางเช้านี่มันเจ้าตายแล้ว
บอก
เป็ดผู้ใหญ่นั่น เออ
จับเอาแหละ
<laughs> เจ้า เอาแหเนี่ยบ่สิลัดเอาแหหวานเออ
เอาแหมาลัดหวานจ้างโลด เอาจ้างเอามาหวาน เอามาหวานได้ไหม
มายังน่ะ
เอาแหมาหวานว่าอยู่โรงพยาบาล
อ๋อ โอ้ย
เออโลด
เอาเลย ให้ว่า
เอามาหวานโลด
ถืออยู่โลกตัวน้อยนั่นจำนี้นำบ่ทัน
เออถือโลดนี่ถือโลด
เอา
กินเลยมันกินน่ะ
วานมึงดู
มาหวานโลดถือโลดน่ะ
แม่บ้านประตู
วานรถหันได้ไง วานนี้
อืม อ๋อบ่ได้บ่ยอมบ่
โอ้ยมัน บ่ทันไกล
บ่ได้บ่ยอม
อ๋อบ่ได้บ่ยอมว่าซั่น
อืม
เป็นหยังคือบ่ยอมเนาะ อ๋อบ่ยอมอีหลีสิบ่ว่าซั่น
บ่ได้บ่ยอมเฮ็ด
<laughs>
เจ้าชีวานนี่ว่าไอ้ท่าน
บ่ว่าได้แน่
เลว
เซ็ดบ่สิลัดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ได้มันกลัวมันจะไป
กำลังสิหว่านไก่
เอาจักโตน่ะเอ้ยซั่น
มันถึงไว้เอาบด
บ่เบิดเลย
ยันเป็นลูกนี่ถือ
หว่านไก่ยาวโสด
ยันลูกเฮถึงไก่หน่อย
อ๋อมันได้แล้วนับเขาอีก นี่เห็นป่ะ
เบิ่งคนหมอน้อยนี่ก่อนได้
ใจ
คนหมอน้อยก่อนได้
ตัวดำ
ได้
ได้ใช่เนาะอันนี้เนาะ เอาจากโตได้พ่อใหญ่เนี่ย จากโตพ่อใหญ่ให้เพิ่นนะ
เอาโลดวะ
จากโตเด้เนาะเอาโลดเอาโลดเนาะ
เอาคูดู ปล่อยให้เราคู บ่เอาหลายเอาคู พอใส่กีตาร์กีตาร์
<laughs> เอาคู่หนึ่งได้คู่หนึ่งแล้วพ่อใหญ่เอ้ย โอ้โอเฮบ่อจิรัดนี่ก็แม่นนี่พ่อใหญ่เอ้ย เออแม่นบ่อจิรัดเด้แป้งบะเดียวนะ
เนี่ยไปแว่บัดนี้
มันงัวจ้ะพ่อใหญ่งัวไปแล้วไหลเขาคอกบ่งัว
ยังบ่ทันเอามากินน้ำชับเดี๋ยวนี้นะ
เออ
พอที่แล้วข่อยจะว่ามันยากมัน
ผู้เดียวเนาะพ่อใหญ่เนาะ คนผู้เดียวนะ
ยากมัน พอที่แล้ว
เมื่อเด้อบัดนี้ขอบใจเด้อค่ะไก่เด้อ
อ๋อ
ขอบใจหลาย
โตเอาไก่ให้ผู้ชายเอาช่องโตพ่อแม่พี่น้องเลย
เนี่ยเครื่องมันของกันแล้ว
ห้องแช่ๆเอาไก่กันเลย
ป้ากินแล้วนี่เอากระดูกมันพอ
โอ้ยมันบ่อยากขึ้นบ่นี่
บอกไปดอกเอาแต่กระดูก